โอเค ตัดเลย ชึบ แล้วก็วิ่ง วิ่ง วิ่ง วิ่งเหมือนพี่ตูน วิ่งเหมือนพี่ตูน ทิ่มลงกระคุ ไม่ทางเบิ่ง มีบ่ โอ้ย มีอยู่ตัวเนี่ย ขูลง ขูลง โอ้ แต่ว่าหลายตะเมีย ไข่บ่ค่อยมี กำลังสิชิม ลืมใส่ไข่ ใส่ไข่ก่อน โอ้โห หน่อยๆ เข้มๆ นี่แหละ เพิ่นหน่อยๆ เข้มๆ เดี๋ยวอีก
น่ากินอะ
มึง ปีนอย่างจวดเลยว่ะ เอาครับ สวัสดีครับพี่น้อง อ้ายเซียงบ้านนา Channel ครับผม กินเหล้าเฮ็ดขอแซ่บครับ พ้อกันเช่นเคยครับ อยู่ท่งนา บรรยากาศยามมื้อเช้า หาแนวไปกินก่อนบัดนี้พี่น้อง มื้อนี้สิได้กินอีหยัง เอา พาไปเบิ่ง ไปครับ นี่ วันนี้อุปกรณ์ของเรามีแค่นี้แหละครับ พาไปเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหุ่นมันกัดผม มดแดงกัดครับ วันนี้เราสิมากินของสูงที่อยู่ต่ำๆ <laughs> นี่อุปกรณ์เรามีแค่นี้แหละครับ กับกระคุน้ำนี่ มาเบิ่งกันครับ ฮังน้อยๆ นี่ ต่ำๆ นี่ สิมีไข่บ่ ว่าหันผมเอาลงมาแล้วฮังหนึ่งนี่ เห็นปะ พอมีอยู่ เดี๋ยวผมสิเอาฮังนี้ลงมาให้พี่น้องเบิ่ง ตัดเอาได้ครับ มันบ่สูง ต่ำๆ หนึ่ง ตัดออกก่อน เล็มออกก่อน หาทางเข้ากัน เออ มดกัด กล้องอาทิตย์นี้เนี่ยเด้อครับ ชึบ ชึบ เอ้ย ตก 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 โอ้ย <laughs> ตก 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 ว่าแต่มันกี่ข้าง มีไข่บ่ มีไข่บ่ ชึบ ไปละไม่หน่อยๆ เฮาคนนี้ อุ้ย ฮังเก่าเนาะ บุญตัวนี้ มันไปอยู่ฮังนั้นเบิดแล้ว โอเค พอได้ไข่อยู่ อันดับแรกออกจากนี่ก่อน <laughs> นี่พี่น้อง เห็นอีกฮังหนึ่งแล้วครับ ต่ำนี่ เดี๋ยวเอาคุตั้งหันละ หมดออกมา โอ้ หาป่อง หาป่องแล่นออกมาก่อน ตอนได้หมดแล้วมันสิงุ่มกัดของ หาป่องไปบ่พอ ชุบ ตัดออก นี่ฮังนี่ เป็นตันรุ่น มีรุ่น มีรุ่น ฮังใหญ่เติบ โอเค ตัดเลย ชึบ แล้วก็วิ่ง วิ่ง วิ่ง วิ่งเหมือนพี่ตูน วิ่งเหมือนพี่ตูน ทิ่มลงกับคุ ไม่ทางมึง มีบ่ โอ้ย มีอยู่ตัวเนี่ย กูลง กูลง โอ้ แต่ว่าหลายตะเมีย ไข่บ่ค่อยมี โอ้ย เราลูกพี่มักแย่ไปก่อนเนาะ แย่ขี้เก่าลูกพี่ซื่อ โอ้ย มีตะเมียมันตัวนี้ มีอีกบ่นอจังฮะ เออ ไม่น้ำ มีอีกบ่นอ หาใส่นอ พ้อฮังใหญ่อย่างหนึ่งครับ แต่ว่าอยู่สูง บ่ได้เอาไม้มา เดี๋ยวสิบอกลูกพี่มาแย่อยู่กลางเว็นนี่ล่ะ โอ้ อยู่เทิงกกกระเดาสูงๆ พุ้น บ่ได้เอาไม้มานำ หากินฮังต่ำไปก่อนครับ อ่ะ เออ คือกัดเก็บแท้ หน่อยดิ ถิ่มลงน้ำไปเลย โอ้ มี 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 เอา เอาหน่อยๆ นี่เสย เสยตุ๋ย นี่ครับ นี่ พอได้อยู่ เดี๋ยวสิมาเลือกแกงใส่กับผักหวานบาดนี่ ผักหวานเนาะ เก็บมา คือใส่ล่ะ ล้างไปผักหวาน โอ้ นี่เด้ ครับ อัวเลย นี่ผักหวาน เตรียมสิแกงแล้ว อันนี้ทอดปลาครับ มา เอามาเฮ็ดกับข้าวกินกันยามเช้ากันครับ อีแม่ได้ อีแม่ขึ้นมากิน ให้อีแม่แล้วเอามาแกงแซ่บ <laughs> รอใส่แม่อีกแล้ว นี่แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงครับ เฮาเลือกเอาไข่เบิดแล้ว เฮาเอาแม่มันมาปล่อยคืนครับ คืนสู่ธรรมชาตินี่ เดี๋ยวมันก็ฟื้น เดี๋ยวมันขึ้นไปหาเฮ็ดฮัง ปล่อยมันไว้คืนครับ ยามนั้นจั่งมาแหย่เอาไข่มันใหม่ เอาเก็บผักติ้วพร้อม นี่ต้นผักติ้ว โอ้ เป็นดอกอย่างงามเลย ดอกผักติ้ว ดอก เก็บผักติ้วไปใส่แกงผักหวาน อยู่ต่ำๆ มันแต่หย่อนหน่อยๆ แล้ว หย่อนใหญ่มันอยู่สูงๆ พุ้น ได้ฮอดดอก โอ้ เหี้ย นี่ เหี้ยลงล่าง แกงผักหวานใส่ผักติ้วนะ มันสุดยอด มาครับ หม้อเดือดแล้ว ลวงลวงลวง เอาผักหวานใส่บ่ ไข่มดแดงครับ โอ้ หลายอย่างคักเด่น เดี๋ยวมันก็ยุบ เดี๋ยวมันก็ยุบ ป๊าด อื้อหือ แข็งๆ เลยตัวนี้ นอนเบิด กดความลง ใส่ผักติ้วพร้อมบาดนี้ โอ้ มันสิบ่ส้มโพดใส่เบิดนี่ ใส่โลด ส้มดอก หยอดมันซื่อดอก <laughs> ผักติ้วลงไป กดคอมันลง ไป ผงชูรส โอ้ ปลาแดก จักหน่อย ผงชูรสมา โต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  เต็มทัพพีอะหยะวะ <laughs> ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่บ่แซ่บ เดี๋ยวมันขึ้นมาเถอะ ใส่เกลือจักหน่อย พอละ จั่งค่อยบ่นัวจั่งค่อยใส่เพิ่ม เดี๋ยวปล่อยไปเรื่อยๆ ครับ จั่งค่อยใส่ทีหลัง ไข่มดแดง ค่อยเลาะมัน เฮาสิปรุง ผมจั่งใส่ โอ้ เดือดอย่างดีเลยครับ แล้ว สุกแล้ว เอ้า กำลังสิชิม ลืมใส่ไข่ ใส่ไข่ก่อน โอ้โห หน่อยๆ เข้มๆ นี่แหละ เพิ่นหน่อยๆ เข้มๆ ลงไปทำไม ปิดแก๊สเลยครับ ชึบ ชิมเบิ่งบัดนี้ โอ้ ฮ้อนแท้ อื้อหือ เรียบร้อยครับ ตักกินได้ครับ มาครับ บัดนี้ลงไปกินกันเฮา เอา ลูกชายกินข้าวก่อนแล้วตัวนี้ ได้หยังกิน
บ่มีแจ่ว
โอ้ มันมีแจ่ว ถ่าแจ่วอยู่ ถ้วยมาตัก ถ้วยมาตัก อีพ่อเด้อ เอิ้นพ่อกับแม่มากินข้าวเร็ว
พ่อแม่มากินข้าวๆ
เอิ้นดี
พ่อ
พ่อครับ
พ่อ
โอ้ย ผู้ใดเนี่ย
โชกุนน้อยน้องค่ะ
โชกุนน้อยน้องข้า มื้อนี้บ่สบายครับ เลยก็เลยบ่ได้ซ่าวันไหน มื้อนี้บ่สบาย กินยาแล้วกินข้าว เอาตัก อุ้ย อย่าคิดว่ามันได้หน่อยเด้อ หน่อยๆ เข้มๆ นี่ ไข่มดแดงกันเนาะ สุดยอดอีหลี เอิ้นแม่ไป พู้นแม่อยู่ไกล นี่แม่ครับ พู้นแม่ลงไปเฮ็ดเวียก พู้น นี่พ่อ พ่อมากินข้าวครับ แม่ เงียบกิ๊บ นั่นแล้ว ฮ้อนๆ นี่แล้ว มันตรวจ เอิ้นเพิ่นกินข้าวแล้ว นี่แหม นี่แหม
มากินข้าวครับ
มากินข้าวนำโชกุนเด้อครับ โอ้ โชกุนบ่สบาย ไว้คือเฮ็ดหนังสั่น เผ็ด <laughs> จ้ำแจ่วเบิ่งเพิ่นกินข้าวกับทอดปลากับแจ่ว เด็กน้อยยังฮู้จักกินกับแจ่ว มาครับ กินข้าวนำกันบาดนี้ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง ใส่ผักติ้วนัวๆ นี่แหละครับ คาบนี่บ่ได้จ่ายจักบาทครับ บ่ได้ซื้อจักบาท ซื้อแต่ผงชูรส 5 บาท โอเค มาครับ กินข้าวนำกันบาดนี้ ทุกคน ลาแล้ว ลาคลิปนี้เด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะ
โอ้ย เว้าดี
ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณเนียนด้วยครับ
เว้าไหม เฮ้ย ข้าวเต็มปากแล้วนะ ฝากหยัง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะ
เออ กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ด้วยครับ พ้อกันคลิปใหม่ครับ
พ้อกันคลิปใหม่
บ๊ายบาย บ๊ายบาย